สายเคลียร์ว่าไงครับ สายเคลียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ เมืองไทยก็ฝนตก คือว่าอีสานนี่จะหนักเหมือนกันนะ ทางบ้านผมนี่ก็น้ำหลากเยอะเหมือนกันครับ วันนี้ก็ไปปักเบ็ด เดี๋ยวจะไปช่วยชาวบ้านดำนาครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปตักปักเบ็ด ไม่ได้กินข้าวเขาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นว่าจะได้อาหารอะไรเนาะ เมืองนอกก็ดูแลตัวเองนะครับ รักษาสุขภาพ อย่าเจ็บปวด ถ้าเจ็บปวดก็ ยังไงเราก็เป็นห่วงเป็นใยกันเหมือนเดิมครับ โอเคครับผม ไม่ไปดำนาเดินหน้าเนาะ ได้ยินแต่เขาว่าดำนาเดินหน้า ดำนานี่ถอยหลังอย่างเดียวอะ เดินหน้าได้ปะ
เดินหน้า เดินหน้าเพิ่นก็ซ่อมเอา
อ๋อ
คันว่าซ่อมเพิ่นก็
ว่าได้ยินผู้ซอยว่าแล้วดำนาเดินหน้าแล้ว
คันว่าเพิ่นดำเพิ่นก็ถอยหลัง
เออ แต่ว่าคันซ่อมข้าวเฮาเดินหน้าได้ นี่ครับ ใกล้สิแล้วครับ เพิ่นลงแขก ย่างไปไส่เบ็ดครับ ที่ชีวิตคนอีสาน มีหยังไรครับ มาไส่เบ็ดหลังจากน้ำมันล้นคลอง ปลามันจะหล่นมาจากสระ ก็วางเบ็ดไว้ ปลาก่อนธรรมชาติ ดีครับ พ้อจงอางก็ได้ครับ ได้ปลาไปเฮ็ดกินครับ สองหลังเท่านั้น ใส่ละ มันบ่มีหม่องใส่หลาย นี่ครับ ก็พอได้เบิ่งอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องตึงอยู่ได้ล่ะ อันนี้ส่งหนักๆ อยู่เลย ติดปลายัง เอ้ย ลุ้นดีกว่า ลุ้นไปด้วยกัน ผม โกงเว้ย เอา แม่มึง ปลากระป๋องครับ ปลาหกเต้าอีกต่างหาก แหม นี่ไส่เบ็ดได้ปลากระป๋องปลาหกเต้าครับ เดี๋ยวเอาไปทำกินครับ เบ็ดจนหัก เบิ่งปลายาง ปลายางผูกเปนอนขาดหมดเลย ปลาหกเต้า โอเคครับ มื้อนี้ก็สิมายำปลากระป๋องสำหรับหัวปีครับ เนื่องจากไปไส่เบ็ดได้ปลากระป๋อง บ้าชิบหาย ตาหกเต้านะครับ หกนม นี่นมอยู่หกนมนี่ โอเคครับ เดี๋ยวจัดการ อันดับแรกอะตัดหัวตัดท้ายทีครับ ส่วนข้างบน แกะออกครับ เอาแต่ต้นอ่อนไว้ ยำได้นะ ยำบ่ได้อย่าเอา เขียวบ่ดีแบบนั้นเด้อ ส่วนนี้ไปได้อยู่ปากใต้ครับ ซอยทีๆ เลยครับ ครับ ขอเวลาซอยอันนี้ก่อน ซอยเรียบร้อยก็สิได้แบบนี้ครับ แล้วใส่เครื่องปรุงไปเลย เครื่องเคียงก็มีครับ พริกขี้หนู แดงหัวไข่แห้งไป มะนาวนี่ใส่ได้หลายเลย ปลากระป๋องตาหกเต้า ปลากระป๋องลงไปครับ แล้วบีบมะนาว ส้มนาว ขาดไม่ได้ครับ ส้มนาวนี่ เติมปลาแดกสารคาม แทนน้ำปลาครับ แล้วต้องใส่ชูรส ข้าวล้นเลยครับ นี่ครับ มันจะได้ประมาณนี้ นี่ปลากระป๋องหน่อยนี่เลยครับ ไส่เบ็ดได้ป๋องเดียว เรียบร้อยครับ เชิญแซ่บ ไปบ่แซ่บไปหาหมอ เชิญแซ่บ